สวัสดีค่ะคุณตำรวจ
สวัสดีครับวันนี้มาทำอะไรครับ
มาแจ้งความจับพี่ดาค่ะ
ข้อหาอะไรครับ
ฉ้อโกงค่ะคุณตำรวจ
ฉ้อโกงแบบไหนครับช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อย
คือวันนี้ค่ะคุณตำรวจ หลังจากที่เล่นแกงเสร็จนั้น เพื่อนๆในวงก็บอกว่าให้เปลี่ยนมาเล่นป๊อกเด้งบ้าง เพราะว่ามือมันไม่ขึ้นเลยเล่นแกงงั้น
แล้วยังไงต่อ
แล้วเสียงข้างมากงั้นก็โอเคค่ะว่าเปลี่ยนไปเล่นป๊อกเด้ง
แล้วมันโกงตรงไหนครับ
เดี๋ยวตาแหม่มจะเล่าไปทีละหิตทีละหิตหมวดจะได้เข้าใจง่ายๆไม่ต้องถามซ้ำหลาวต่อเดียว
อ๋อครับงั้นเชิญเล่าต่อเลยครับ
ทีนี้ก็เริ่มตาแรกเลยหมวดรู้ไหมว่าของแหม่มขึ้นอะไร
บอด
ผิด แบบนี้หวาหมวดเรามานันกันไหมว่าหมวดจะตายถูกไหมเอาไหมอ่ะตาละยี่สิบพอ
ก็ได้ครับ ป๊อกแปดสองเด้ง
ผิดยี่สิบแล้วนะหมวด
ป๊อกเก้า
อุ้ย ถูกครึ่งหนึ่งนุเพราะว่าแหม่มป๊อกเก้าสองเด้งสรุปว่าหมวดจ้างแหม่มอยู่สิบบาทนะเพราะว่าถูกครึ่งหนึ่ง
แล้วยังไงต่อ
หลังจากที่แหม่มป๊อกเก้าสองเด้งดอกโพดำคิงกุมหมวดรู้ไหมว่าของพี่ดาขึ้นอะไร
บอด
ผิดเป็นสามสิบแล้วนะหมวด
เจ็ดแต้ม
ผิดเป็นห้าสิบ
ป๊อกแปด
ผิดเจ็ดสิบแล้วนะหมวด
ป๊อกเก้าสองเด้ง
ดอกอะไร
ข้าวหลามตัด
ผิด
โพแดง
ผิด
ดอกจิก
ผิด หกสิบบวกเจ็ดสิบเป็นร้อยสามสิบแล้วนะทั้งเม็ด
งั้นยอม
ถ้ายอมเป็นร้อยห้าสิบแหม่มจะเลยให้ก็ได้พี่ดาปกเก้าสองเด้งกันเคคุมกันดอกโพดำเหมือนกัน
ถ้าเป็นแบบนั้นก็สรุปว่าคิงกับเก้าโพดำมีอยู่อย่างละสองใบ
ถูกต้องหมดนี่เลยแหม่มคิดว่าพี่ดาช่อแหม่มแน่ๆแหม่มเลยมาขอความเป็นธรรมอยากให้ดำเนินคดีกับพี่ดาถึงที่สุด
งั้นเรามานันกันไหมว่าคุณกับพี่ดาใครติดคุกก่อน
แหม่มแทงหมดตัวเลยว่าพี่ดาติดก่อนแหม่มแน่เพราะแหม่มไม่ได้ช่อแหม่มบริสุทธิ์ใจแหม่มไม่ได้โกง
จ่ายมา
ใจอะไรก็หมวด
คุณโดนจับแล้วเล่นการพนัน
แล้วแหม่มไม่ได้ขี้ช่อบอกอยู่ว่าแหม่มไม่ได้ขี้ช่อ
ชอบไม่ชอบรอศาลตัดสินแต่คืนนี้นอนโรงพักก่อนโทษฐานเล่นการพนัน
มือหมวดก็เล่น
ขอโทษนะครับผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้
แล้วหมวดนั้นกับแหม่มอยู่แรกแต่เดียวนี้นี่แหม่มบันทึกวิดีโอไว้กันเอาไว้เปิดในชั้นศาล
ไอ้ยา งั้นเชิญกลับบ้านได้เลยครับผม
เล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับแหม่มแหม่มให้เวลาสามวันหน้าหมดไปจับพี่ดามาให้ได้แล้วก็เอาตังค์แหม่มหลบมากันสองพันกว่าบาทที่พี่ดาไม่นั้นคลิปนี้ออกรายการโหนกระแสแน่
ครับ
อย่าครับอย่างเดียวไปจับพี่ดามาให้ได้กัน
รับทราบครับผม